สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงความแตกต่างนะคะ ธุรกิจ แอมเวย์ เป็นธุรกิจขายตรงนะ เปรียบเทียบนะคะ กับธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร นะคะ อันดับแรกค่ะ มาดูเรื่องของค่าสมัครนะคะ ค่าสมัครนะคะ ธุรกิจ แอมเวย์ เหมือนที่บอกค่ะ คือเป็นธุรกิจขายตรง ค่าสมัครเนี่ยค่ะ เหมาะสม และที่สำคัญก็คือไม่บังคับ ไม่มีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องซื้อสินค้าเพื่อจะเข้าร่วมทำธุรกิจได้ค่ะ ถือหุ้นเข้ามาในรักในฐานะนักธุรกิจค่ะ ถือหุ้นเข้ามา เก้าร้อย บาท ไม่ว่าคุณจะจนหรือรวย จบปริญญา จบปหนึ่ง ปสอง ปสาม ค่าสมัครถือหุ้นเข้ามาค่ะ คือ เก้าร้อย บาทเหมือนกันทุกคนค่ะ และไม่มีการบังคับว่าคุณจะต้องซื้อโน่นนั่นนี่ มากินมาใช้ แต่ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ล่ะคะ ค่าสมัคร จะแบ่งตามชนชั้นวรรณะ เปิดบิลเท่านั้นเท่านี้คุณจะได้สินค้าจำนวนนั้นจำนวนนี้ และก็เปิดบิลมาแล้วปุ๊บคุณต้องสต็อกสินค้า คุณต้องเอาไปเอาสินค้าไประบายออกเอง คุณต้องซื้อ คุณต้องใช้ คุณต้องกิน นะคะ แล้วบางครั้งเป็นสินค้าที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันด้วยซ้ำไป แต่คุณต้องเปิดบิลเพื่อเอาสินค้ามาสต็อก อยากได้ทุนคืนก็เอาสินค้าไปขายค่ะ เดี๋ยวได้ทุนคืน แล้วก็บางประเภท แชร์ลูกโซ่บางประเภทนะคะ ก็มีรายได้จากการที่กินข้าวหัวคิว ชวนคนนู้นมาสมัครได้หนึ่งร้อย ชวนคนนี้มาสมัครได้หนึ่งร้อย สะสมหัวค่ะ สะสมหัวคิวค่ะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ ต่อมาความแตกต่างต่อมาในเรื่องของสินค้าค่ะ ธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ สินค้ามีคุณภาพสูง ผ่านการรับรองที่มีมาตรฐาน มีสิทธิบัตร มีประกาศนียบัตรเยอะแยะมากมาย ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร มีที่มาที่ไปของสินค้า ตั้งแต่การเพาะปลูกจนถึงถึงมือผู้บริโภค ตรวจสอบสินค้าย้อนหลังได้หมดทุกตัวนะคะ ส่วนสินค้าของแชร์ลูกโซ่เหรอคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่ค่อนข้างราคาสูงเมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพค่ะ และเป็นสินค้าที่ไม่ได้รับมาตรฐาน แทบไม่ต่างอะไรกับสินค้าของท้องตลาดทั่วไปด้วยซ้ำไป บางครั้งเป็นสินค้าที่ไม่จำเป็นต้องกินต้องใช้ค่ะ แต่เปิดบิลไปแล้วมันต้องซื้อ มันต้องเก็บ มันต้องสต็อก และบังคับตัวเองให้ขายเพื่อเอาทุนคืน ต่อมาในเรื่องของการรับประกันคุณภาพสินค้าค่ะ ธุรกิจ แอมเวย์ รับประกันสินค้าทุกตัวค่ะ เอาไปกินเอาไปใช้ไม่พอใจยินดีคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่ถ้าเป็นธุรกิจลูกโซ่ ขายขาดค่ะ ไม่มีการรับประกันคุณภาพสินค้า คุณเปิดบิลไปแล้ว คุณซื้อไปแล้ว กินใช้ไม่ได้เอาไปขายต่อค่ะ เอาไปทิ้งค่ะ เอาไปทำอะไรก็ได้ค่ะ เอามาคืนบริษัท บริษัทไม่รับคืน แม่ทีมไม่รับคืน แต่ของ แอมเวย์ เอาไปคืนที่ช็อปได้ เอาไปคืนกับ upline ของคุณได้ค่ะ รับประกันความพึงพอใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ต่อมารายได้ค่ะ ธุรกิจ แอมเวย์ รายได้ของธุรกิจ แอมเวย์ มาจากการจำหน่ายสินค้าจริง เปรียบ อ้างอิงจากการทำการตลาดจริงๆบนโลกใบนี้เลยค่ะ คุณถือหุ้นมา เก้าร้อย บาท คุณกินโปรตีน คุณมีการแชร์ประสบการณ์การกินโปรตีนแล้วรู้สึกอย่างไร กินแล้วประทับใจอย่างไร แค่คุณบอกต่อ มีคนสนใจสมัครสมาชิก หนึ่งร้อย บาทจะกินกับคุณ คุณรับค่าการตลาด สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำได้เลยค่ะ ไม่มีการบังคับ แต่รายได้ของแชร์ลูกโซ่มาจากการแนะนำคนเข้ามาในองค์กร เข้ามาในเครือข่าย ถ้าแนะนำคนได้และคนนี้มาเปิดบินเป็นระดับนั้นเป็นระดับนี้ คุณจะได้หัวละห้าร้อยหัวละพันห้า ซึ่งอยู่ได้กับค่าหัวไม่มีความมั่นคงค่ะ ไม่มีความมั่นคง เพราะฉะนั้นทุกคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะลองศึกษาและทำธุรกิจ แอมเวย์ ดีหรือไม่ มั่นใจได้เลยค่ะว่าธุรกิจ แอมเวย์ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ไม่ใช่ธุรกิจแบบพีระมิด มาก่อนมาหลังไม่เกี่ยวค่ะ แซงกันได้ค่ะ การันตีความสำเร็จค่ะ แอมเวย์ เข้ามาเมืองไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอมเวย์ อยู่ในเมืองไทย สามสิบหก ปี ถ้าธุรกิจไม่ดีจริง สินค้าไม่ได้รับมาตรฐานจริง แอมเวย์ จะอยู่ไม่ได้ถึง สามสิบหก ปีในเมืองไทย และที่สำคัญ แอมเวย์ อยู่ทั่วโลกค่ะ แอมเวย์ อยู่ทั่วโลก คุณมั่นใจได้เลยค่ะ หลังจากนี้ แอมเวย์ คือทางรอด ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปค่ะ